ข่าวด่วนเช้านี้ครับผมทองเปิดแล้วนะครับ เช้าวันพฤหัสบลูดปล่อยแท่งใหญ่ลงมาเลยนะ บริเวณแนวรับ หนึ่งแปดสามศูนย์ นะครับสำหรับวันนี้ครับผมสรุปข่าวโดย ATFX นะครับ ก็จะมาเล่ากันนะว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะอ่ะเรื่องทองก่อนละกัน ทองนะครับ ตอนนี้ที่ลงมาเนี่ยมันมีข่าวด่วนนะครับโผล่เข้ามาคือเรื่องของความคาดหวังที่โจไบเดนนะครับผมว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐจะมีการเปิดเผย ตัวเลขงบเยียวยาโควิด สิบเก้า เพิ่มนะครับ ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในยุคสมัยทรัมป์เนี่ยเราจะตีกันเรื่องวงเงินบ่อยมากเลยว่าจะจ่ายเยอะไปจ่ายน้อยไปไบเดนมาปั้งผมจะให้สองล้านล้านครับผม ซึ่งจะประกาศจริงๆจังๆว่าได้เท่าไหร่นะครับ วันศุกร์นี้นะครับ ตาม ซี เอ็น เอ็น Report ข่าวนี้น่าจะส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่าอย่างรุนแรงได้นะครับ เพราะว่า stimulus เนี่ย การที่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจที่เขาเห็นเนี่ยมันแย่ ถ้ามันแย่แปลว่าอ้าวมองว่าแย่เหรอ งั้น short ดอลลาร์แล้วกันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าข่าว stimulus เป็นของจริงนะครับ ทีนี้อยากให้ดูภาพนี้ครับ อันนี้ผมบอกเลยน่ากลัวกว่า stimulus อีกนะครับสำหรับใครที่เทรดทองอยู่นะครับ เทรด short อยู่นะครับ ทองตอนนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ยผมเคยเล่าไปแล้วนะ ว่ามันจะมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่า ยู เอส สิบ ปีนะครับผม หรือผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ สิบ ปี มันเป็นสินทรัพย์ที่คนที่เขามีเงินเยอะๆ อยากเอาเงินไปลงกัน เพราะว่ามันเสี่ยงต่ำมากๆนะครับ คือค่อนข้างการันตีว่าจะได้แน่นอนนั่นเอง เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันมักจะวิ่งสวนทางกับทองเป็นประจำ ลองดูย้อนหลังนะครับ ไอตอนที่มันทิ้งลงมา ไอตอนที่ทองทิ้งลงมาเนี่ย ก็มีชุดนี้ปึ้งลงมา ตอนนั้นดอกเบี้ยก็ขึ้นนะครับ ชุดนี้ดอกเบี้ยลงทองขึ้น แล้วชุดนี้ดอกเบี้ยทำท่าจะขึ้นล่ะครับ คิดว่าทองจะเป็นไง ก็ลองคิดตามดูแล้วกันนะ ตัวนี้แหละน่าจะเป็นตัวที่กดดันราคาทองที่แท้จริงเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ที่มันพุ่งพรวดขึ้นมาเนี่ย ถ้าจำกันได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ลงมา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ เหมือนกันนะ ก็ลองระวังระวังไว้นะครับสำหรับเทรดเดอร์ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมส่งให้พี่มิ้วกับพี่หนุ่มต่อนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมต่อนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณจ๊อบนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวการเมืองอเมริกานะคะ ภาพนี้ก็คือเป็นภาพทหารนะคะ พร้อมอาวุธครบมืออยู่หน้า ด้านนอกรัฐสภานะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเขามีการโหวตนะคะ ผ่านสภาสสในการโหวตถอดถอนทรัมป์นั่นเองนะคะ ก็กลัวว่าจะมีการจลาจลนะคะ ก็ทหารก็เลยไปเตรียมพร้อมนอกรัฐสภานะคะ ซึ่งเมื่อวานที่โหวตกันเนี่ยก็ได้ผลเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาผู้แทนสหรัฐนี่มีมติถอดถอนทรัมป์นะคะ ในข้อหาการปลุกระดม ผู้ประท้วงนะคะ ก็คะแนนเสียงที่ลงมติกันก็ ชนะมาที่ สองร้อยสามสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือตอนนี้เขาผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ต้องขึ้นไปที่ เซเนตนะคะ หรือว่าสวอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มีหลายฝ่ายนะคะ ทางการเมืองอเมริกาเนี่ยเขาก็ออกมาพูดว่า ขึ้นสภาสวเนี่ยโหวตแล้วก็น่าจะไม่ทันช่วงที่คุณโจไบเดนจะขึ้นรับตำแหน่งนะคะก็น่าจะแบบ ใกล้เคียงกันพอดีหรือว่าคุณโจไบเดนเนี่ยอาจจะเข้ามารับตำแหน่งก่อนที่การถอดถอนของทรัมป์จะเสร็จนะคะก็ถ้าคุณโจไบเดนรับตำแหน่งก่อนก็คือ การเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์ก็คือว่า ถูกปลดไปตาม ระบบนั่นเองนะคะก็หวังว่านะคะหวังว่าน่าจะเสร็จล่าช้านะคะเพราะว่าถ้าเสร็จทันเนี่ยแล้วก็ทรัมป์เนี่ยได้ถูกถอดถอนก็จะได้ขึ้นชื่อเป็นประธานาธิบดีที่ได้ถูกถอดถอนก่อนจะปลด ประจำการอย่างเป็นทางการนะคะ <laughs> คือโดนปลดเร็วไปอีกนะคะก็ทรัมป์เนี่ยก็ถูกถอดถอนมาแล้วสองรอบนะคะข่าวนี้ก็ไม่ได้กระทบกับตัวดอลลาร์เท่าไหร่นะคะเพราะว่าหลักๆแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นเล่นอย่างที่คุณเจ้าพูดเมื่อกี้นะคะจะเป็นเรื่องของสติมูลัสนะคะเขาจะมองไปที่ประธานาธิบดีใหม่มากกว่านะคะแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนการเมืองภายในของอเมริกานะคะแล้วก็มีข่าวอัปเดตโควิดนะคะที่ญี่ปุ่นนะคะประกาศภาวะฉุกเฉิน เพิ่มอีกเจ็ดจังหวัดนะคะถ้าใครจำได้เมื่อวานมิวอ่านข่าวก็บอกว่าเขาจะเพิ่มอีกห้าจังหวัดใช่ไหมคะตอนนี้เพิ่มเป็นอีกเจ็ดจังหวัดนะคะตอนนี้ก็ ใช้ภาวะฉุกเฉินครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดสิบเอ็ดจังหวัดแล้วนะคะสำหรับใครเทรดสกุลเงิน ยู เอส ดี เจ พี วาย นะคะพวกสกุลเงินเยนนะคะก็ติดตามข่าวนี้กันด้วยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าดอลลาร์เนี่ยจะเป็นผู้นำในการ กำหนดทิศทางของสกุลเงิน ยู เอส ดี เทียบจะเป็นเทียบจะเป็นเยนนะคะแต่ว่าถ้าข่าวไวรัสเนี่ยมาบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เยนเนี่ยร่วงลงไปได้นะคะแล้วก็ ยู เจ ก็น่าจะปรับตัวขึ้นไปอีกนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นข่าว โควิดของที่เยอรมนีนะคะก็ก่อนหน้านี้เยอรมนีเขาก็ประกาศล็อกดาวน์นะคะซึ่งมาตรการล็อกดาวน์เนี่ยจะสิ้นสุดวัน สิ้นเดือนมกรานี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ทางสาธารณสุขเขาก็ออกมาประกาศนะคะว่าจะล็อกดาวน์ต่อไปอีกนะคะแต่ว่าในเนื้อข่าวเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะล็อกดาวน์ไปต่ออีกกี่เดือนนะคะแต่ว่าสถานการณ์ที่เยอรมนีตอนนี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงติดเชื้อรายวันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะคะอันนี้ก็อัปเดตสั้นๆเนาะเพราะว่าข่าวโควิดเนี่ยก็ไม่ค่อยกระทบตลาดเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู ข่าวตามตารางแล้วก็การวิเคราะห์กราฟกับคุณหนุ่มเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณคุณมิ้วครับ ก็มาข่าวในตารางสั้นๆเหมือนกันนะครับ เหลืออยู่แค่ ห้าข่าวนะครับที่ให้เราได้ตื่นเต้นแล้วก็ได้เล่นกันนะครับ ก็คือช่วงทุ่มครึ่งนะครับ เป็นแถลงการนโยบายการเงินนะครับของ อี ซี บี แล้วก็อีก <coughs> อีกสี่ข่าวนะครับ อีกสี่ข่าวสุดท้ายตอนสองทุ่มครึ่งมีสามข่าวนะครับของอเมริกานะครับ เป็นข่าวสองดาวนะนี่จาก Investing นะครับ ราคาส่งออกรายเดือนนะครับ ดัชนีราคาสินค้านำเข้านะครับ แล้วก็จำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานครั้งแรกนะครับ จากที่คาดการณ์ออกมา อันที่ดีที่สุดน่าจะเป็นดัชนีราคาสินค้านำเข้านะครับ คือคาดการณ์ออกมาว่า ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หลัง ก่อนหน้าเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แต่อีกสองอัน ตัวจำนวนคนยื่นรับขอรับสวัสดิการการว่างงานยัง ยังแตกต่างไม่เยอะมากนะครับ แตกต่างไม่เยอะมากนะครับ ห่างกันแค่ เจ็ดพัน รายนะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ส่งผลอะไรนะครับ ตัวที่ส่งผลน่าจะเป็นตัวดัชนีราคาสินค้านำเข้ามากกว่านะครับ แล้วก็ อีกทีนึงก็คือ ห้าทุ่มนะครับ เป็นคำคำกล่าวของบอสติกนะครับ สมาชิกคณะกรรมการนโยบายการเงินของเฟดนั่นเองนะครับ ข่าวในตารางมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูการวิเคราะห์กราฟกัน อ่ะ อันนี้เป็นทองนะครับ ที่เราเห็นตอนเมื่อเช้า เมื่อเช้าเมื่อกี้นี่เลยนะครับ ก็ช่วงประมาณ เก้าโมงนะทองมีการทิ้งตัวลงมาครับ ราวๆ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ก็คุณคุณจ๊อบก็ได้เล่าไปแล้วเนาะว่าอาจอาจจะเกิดมาจากสาเหตุ ใดๆบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องสนใจในวันนี้นะครับ วันนี้ผมขอเสนอ ยู เจ นะครับ ต่อจากคุณมิวเมื่อกี้เลยนะครับ ยู เจ ตอนแรกเราบอกว่าติด Channel นะครับ มันเป็น Channel อ่า ขาลงมา นานนมมากแล้วนะครับ แล้วก็ เมื่อวันจันทร์ฮะเมื่อวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยนะครับ วันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด ก็คือวัน วันจันทร์นะครับ วันจันทร์เนี่ยผมบอกให้ทุกคน short ลงมาแล้วนะครับ ก็ลงมานิดนึงนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมากลับกลับขึ้นมา test ตัว Channel อีกแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบกับข่าวสารที่เราได้รับมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ ยู เจ จะสามารถทะลุ ตัว Channel Down หรือว่าหรือว่าตัว ตัวแนวต้านตัวนี้ไปได้นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นสูงนะครับ ถ้าหากว่าเราจะ ต้องการจะ buy นะตอนนี้นะ ตอนตอนนี้ก็คือราคาขึ้นมาใกล้ถึง high เดิมแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นถือว่าเป็นการ break channel ได้นะครับ เป็นการ break channel แล้วถ้าเกิดเรากดอ่า buy ตรงนี้นะครับ วิธีการหา จุด take profit นะครับเราสามารถลาก Fibo ได้นะครับ จะเห็นว่า ถ้าลาก Fibo อย่างนี้ปั๊บมีแนว retracement แล้วเรียบร้อยนะครับ ราคามีมีการลงมา retracement ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยสามจุดหกเจ็ด นะฮะแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ที พี ของมันเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าจุดสามเก้า นะครับ ราวๆ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ pip นะครับ ไม่ไกลมากนะครับ นี่สามารถกดได้นะครับ stop loss ก็ใกล้ใกล้กว่านะ stop loss เราเอาแค่ low ก่อนหน้าก็พอนะครับ ตรงนี้นะครับ ห่างจากจุดที่เราเข้าออเดอร์ ห้าสิบ ห้าสิบ pip นะครับ เพราะนั้นเนี่ย risk reward ratio เราจะประมาณ หนึ่งต่อห้า นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า เนี่ยขออภัยนะครับ ถ้า ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่ใช่ต่อ หนึ่งจุดห้า เพราะว่าตอนนี้มัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบนะ เกือบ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 สามต่อหนึ่งนะครับ เกือบสามต่อหนึ่งเพราะว่า stop loss ร้อยห้าสิบ แล้วก็ ที พี เราเกือบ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 ร้อยห้าสิบเกือบเกือบสามเท่านะครับ สองจุด เอ็กซ์ แล้วกัน สองจุด เอ็กซ์ ต่อหนึ่งนะครับ risk reward ratio ของ ยู เจ รอบนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว ดับเบิลยู ที ไอ ครับ ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบส องจุดแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ สิ่งที่อยากให้สังเกตก็คือพอเราย้อนกลับไปนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า โซน supply zone นะครับ supply zone สามโซนเลยนะครับ ที่ราคานี้นะ จริงๆ สี่ โซนด้วยนะครับ เนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดู อันนี้เป็น time frame day เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย supply zone time frame day เนี่ยค่อนข้างมีนัยยะสำคัญนะครับ อันนี้คือรวมถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ราคานะครับ จะหยุดที่ตำแหน่งนี้แล้วก็ปรับตัวลงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะ short ของเรานะครับ นี่จะเป็น time frame day นะครับ จังหวะ short ของเราก็คือจังหวะที่ราคาลงมาตัดกับเส้น minor trend line นะครับ ผมขอเรียกว่าตัวนี้เป็น minor trend line เพราะว่าเป็นเป็น trend line ที่เกิดจาก trend line ขนาดใหญ่ที่พาดที่พาดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว minor trend line นะจะเป็นตัวตัวบ่งบอกสัญญาณกันกับตัวแรกนะครับ แล้วก็บ่งบอกว่าน่าน่าจะเป็นจุดเข้าที่ได้เปรียบสำหรับเราเองนะครับ พอมันตัดลงมาตรงนี้ อยู่ที่ราคาราวๆ ห้าสิบจุดเก้า นะครับ stop loss เราก็จะขึ้นไปข้างบนหน่อยนึงนะครับ ราวๆ ห้าสิบสี่ ก็ ประมาณ สาม เหรียญนะครับ ประมาณ สาม เหรียญ เพราะนั้นเนี่ย manage lot ให้ดี เพราะว่า ตัว น้ำมันเนี่ย pip value ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะนั้นเนี่ยกด ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่า น้ำมันเปลี่ยน หนึ่ง เหรียญ นะครับ เท่ากับเงินเงินเงินในพอร์ตของเรานะ ปรับเปลี่ยนบวกลบ หนึ่งร้อย เหรียญเลยนะครับ เพราะนั้น manage lot ให้ดีในการกดนะครับผม ก็สำหรับการ อ่านข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX วันนี้ครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ